สวัสดีครับแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Team Fortress 2 Degroot Keep กับ disastrechalala แล้วเย้บาร์บี้โปโก
แล้ว ด้วย
โอ้ ที่ ความดิงดองมันเกิดขึ้น ในหลาย ๆ อย่างในเซิร์ฟนี้ตอนนี้ก็คงเป็นเพราะว่าเหมือนอัปเดตใหม่เขาทำให้เรา block point ไม่ได้ไม่รู้ทำไม ไม่รู้ทำไมของเกฟแล้วก็
มีคนตายแล้วเหรอ
มึงเป็น spy ใช่ไหมใช่มึงเป็น spy ไม่ต้อง dead linger ปู โอเคนะแล้วก็ ตอนนี้จะพยายามทำ live commentary แล้วก็ ถ้ามันจะเป็นอะไรที่ดีมากถ้าเราไม่มีความจำเป็นที่จะต้อง ตัดตัดต่อต่อเยอะๆก็จะพยายามไม่ตัดต่อนะครับ แล้วก็แค่นั้นแหละก็คงจะเล่นไปเรื่อยๆอย่างมีความสุขคนนั้นก็ไม่ค่อยมีความสุขแล้วเพราะมันจะตกไปข้างล่างไอ้เหี้ยโดน
มีสัก
critical แกเขาเศร้าใจอ่ะ
ไม่ปิง60
มัน critical มัน critical ทุกคนเลยเหรอตรงนั้น
เลย
พระเจ้าโว้ยเขาจะเริ่มเปลี่ยนชื่อเป็น Degroot Keep Random Kid สักแล้วนะ
ค่ะ
อ้าวเปลี่ยนแล้วเราก็ยึดได้แล้วอ๋อมันโดน critical เช่นกัน ตามมาเลยสู่ชัยชนะ เย้พวกโง่กันจุดไม่ได้กูกันไม่ได้มึงก็ต้องกันไม่ได้ไม่ต้องยิงผมเห็น spy spy ไมคูเลอร์เขาคลิกออกนอกจอ คุณเป็น spy ไอตูดหมึกไม่ต้องเนียน
อย่าใช้หยาบค่ะ
โอเค คุณตูดหมึกครับไม่ต้องแอบเลยนะครับ ผม รู้ว่าผมเห็น ผมฆ่าฟันได้ทุกที่
ทำไมถึงใช้หมวกนี้
ก็ถ้าแกสังเกตดูมันจะเหมือนทหารสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเว้ยก็คือมันเป็นหมวก ของทหารอังกฤษในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสองแล้วก็มีหน้ากากกันแก๊สซึ่งระบุว่าน่าจะเป็นครั้งที่หนึ่งเพราะมีการใช้แก๊สคลอรีนไม่มีค่ะ
มีใครบินขึ้นมาไหมคะ
เขารู้สึกเขาสุภาพเกินนะแกเขารู้สึกกลัว
ได้ยินเสียงแบบชาร์จมานะ
ฮะวืดมั้งไม่มีใครเลย เขาลงไปวิ่งเล่นได้ไหมไม่กันจุดเลยขี้เกียจกันจุด
ดันเปิดดัน soldier ทีมตัวเองตกลงไปอะ
ฮะ ช่างหัวมันแกเขาลงไปวิ่งเล่นเลยนะเขาทนไม่ไหวแล้วกระหายเลือด
ค่ะ
ผมกระหายเลือดคุณ spy ครับลอง stair step ดูไหมนั่นแหละแบบนั้นเลยใช่เลย กูจะบ้าตายกับเฮียนี่โอเคนะครับอุ้ยผมจะบ้าตายกับคุณคนนี้เหลือเกินนะครับ เขารู้สึกเขาจะเป็นโรคจิตอะถ้าให้เขาทำอย่างนี้เรื่อยๆมันจะเอาตูดกูเนี่ยเลยใช่เลยไม่ต้องเอาตูดนะครับโซโดมี่ไม่มีแถวนี้ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลยครับไม่ต้องเลย
ไปจุดบีค่ะ
ไม่ต้องโซโดมี่กับผมนะครับผมไม่ชอบ
อ่ะใครเอาไปแล้ว
อุ้ยตายไวคิวอุ้ยแม่เจ้าโว้ยเป็นต้มคลิปขอบคุณนะ โอ้แม่เจ้าเกมช่วยข้า
เอค่ะ
เกเบนช่วยข้าด้วย จงประทาน random crit ให้กับข้าและไม่หาและไม่ให้ศัตรูของข้า แม่เจ้าโว้ยเก็บช็อกโกแลตตกหัวเอนจี้ตีหน้าคนไม่มีทางสู้
เอ็นจีเอาแบบ
จะหนีไปไหน อ๋อมันไม่ได้เน้นจะหนีมันจะมาสู้กับเขาเว้ยไอ้เหี้ยโดนอะไรวะแม่เจ้าน่าจะเหมือนดาบอะ
ธนุ
ดูเหมือนดาบเลยอันนั้นอะ เย้ เล่น demo ดิ มาขอเก็บคิว Powerjack กันตอนนี้เท่าไหร่ละ 1,700แล้วเอาให้ได้2,000เย้
จุดเอไปแล้วค่ะ
ฮะจริงเหรอคะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรคะ หนูไม่ค่อย โอเคไอ้ตูดนี่มันฆ่าเขาเท่าที่แล้วไม่ต้องหนีอะไรมันจะหนีอยู่นะ ชาร์จเขามีไว้สู้ไอ้ตูดหมึกไม่ต้องหนีไปเลย คุณตูดหมึกครับไม่ต้องวิ่งหนีไปจากผม เพราะค้อนผมครองโลก
มีอักบ้ามาระวัง
ตัวจริงใช่ไหม ค้อนผมนี่มันเจ๋งยิ่งกว่าค้อนอะไรสักอย่างของทอที่ออกเสียงไม่ค่อยถูกเลย ตูดหมึกอักบ้า ไม่เป็นไรลวงเขาเรียกว่าอักบ้ามันได้ไหม
มีอยู่บนชั้นในนี่ตัว
เขาเรียกว่าระเบิดฆ่าตัวตายดีกว่าเนอะ <laughs> เขาจะพยายามไม่ตัดต่อแต่ก็มันก็เริ่มหลุดแล้วล่ะ โอเคมั้ง โอเคจุดซีเปิดแล้วนะครับทุกคน กรุณาอย่าลืมเข้ามาแล้วก็ป้องกันจุดนะครับ ในอัปเดตใหม่นี้ไม่มีสิ่งที่เรียกว่า point block เราก็เลยจะซวยมากๆนะครับถ้าเราเป็นฝ่ายลับ <laughs> ฝ่ายลับ แกรู้ไหมฝ่ายลับคืออะไร
ดูค่ะ
อะไรคือฝ่ายลับอะครับ
มาแล้วมี sniper ระวัง
ฮะ ช่างหัว sniper ไม่ไม่ต้องไปสนใจ พลซุ่มยิงคนนั้นนะครับ ผมลงไปตีหัวมันดีไหม มันออกไปวิ่งเล่นกันข้างนอกหมดเลยมันรู้ไหมว่ามันต้อง cap จุดอะ
มันมามันมีอยู่ข้างบนไอ้นี่นิว
ข้างบนไหนอ๋อเนี่ยเขาเห็นแล้ว
ชั้นสาม เอาได้ปะ
เขาเห็นมันแล้วแต่เขาทอนกับมันอยู่อะเขาไม่ค่อยมีเวลาสู้รบเท่าไหร่หรอก
ฆ่าไปเถอะนะรำคาญ
ฮะ อ้าวอ้าวจะโดนอะไร ยังเขาถอนอยู่แล้วไม่มีคนมาข้างหลังเขาอะ อุ้ยไม่มีที่หนีแล้วอะทำไงดีอะโอ้ my god ไม่มีทางหนีรอดไปจาก Powerjack ในตำนานอุ้ยหวัดดี แกยิงคนนั้นให้หน่อยดิแกยิงเอ้ยเขากลัวแกมาเดินมาแล้วแกยิงนู่นให้หน่อยข้างหลังแก
เอา
ยิงให้เขาหน่อยคือมันมีชาร์จอยู่ไอ้เหี้ยเนี่ยเขาไม่กล้าเข้าใกล้
ถ้ามันทำท่างั้นก็ปล่อยมันไป
แกอยู่ไหนอะไม่ไม่ไม่ยิงหัวมันเลยตอนเนี้ย
ทำไมอะ
เฮ้ย ไม่รู้อะเพราะมันเป็นสีฟ้าหรือเปล่า
ค่ะ
โอเคมั้งก็ปล่อยให้มันยืนตรงนั้นก็ได้มั้ง โอเคมั้ง
อืมถ้ามันเริ่มฆ่าคนก็ต้องยิงนันนี้ยังเห็น
มาอีกแล้ว แล้วแกมันกลับบ้านไปเลยอ่ะไอ้นี่ spy ใช่ไหมใช่ปะใช่ปะไม่ใช่มันแค่ยืนบื้อเฉย
ไม่
เฮ้ยทันปะ แข่งทันเออมีใครไม่รู้ยิงทิ้งไป
ได้
โอเคก็ยืนกันบีแล้วกัน
มีขึ้นข้างบนมา
เขาขั้นจมูกอ่ะปกคุมกันเขาด้วย
อะไรเนี่ย มันเป็นไอเนี่ยปล่อยมันไปแล้วกัน
ฮะใคร
มี demo มา friendly อะไรข้างบนไม่รู้ก็เลยปล่อยไปก่อน และไอ้นี่ล่ะ นิวระวังเหอะมีมาอีกหลายตัว ยังปล่อยให้มันยึดอีก
เดี๋ยวไว้ไปดูวิดีโอเอง
โอ๊ยแล้วมันทำไมมัน้
เย
ฟันเขาได้ก่อนวะ
spy จะหนีไปไหนก็ไอ้เหี้ยโดนข้ามหัวเฉยเลยตูดหมึกไม่ต้องเลยอย่ายิงครับโอ้ยนั่นไงบอกอย่ายิงก็ยิงสองนัดอีกต่างหากเร็วสุดๆเลย
ข้างบนข้างบนชั้นสาม
อ่าชั้นสามถึงหลังคาใช่ไหม มัน friendly ตูดหมึกนั่นนะเขาเต้นคองก้าใส่มันทีเดียวมันเปลี่ยนใจเลยอะเลิกลบเลิกฆ่าฟันไปละ บี ปกป้องจุดเป็นไงมั่งเหนื่อยไหม แกกันจุดเหนื่อยไหมเดี๋ยวเขาช่วยนะ
ผมมั่นใจว่าแพ้แน่นอน
เขา เขาช่วยนะ
เราชนะเหรอ
อย่าฆ่ามันคุณโซเยอร์อย่าฆ่ามัน มา ไอ้โอ้มันเริ่มปรับยิงฉุบกันแล้วอ่ะ กูจะขัดขวางความสำคัญของพวกมัน ของพวกคุณ
เฮ้อ
คนมันเป่ายิงฉุบกันแล้วเขาไปบังหน้ามัน
เออ
เอ๋ เอ๋ เอ๋เอ๋เอ๋เนี่ยเขามีวิธีฝึกของเขาชิบหายมี disciplinary action มาครับ ลางไม่ค่อยดี แกมันจะ friendly ตลอดเลยแล้วเขาจะฆ่าคนยังไงเนี่ยแกใช่ไป
ก็ปล่อยไม่ต้องแคร์
ไอ้เว้นแกยิงหน้ามาเลยได้ไหม โอ้อยู่ๆก็เสียเลือด spy ปะเนี่ยไม่ใช่ <laughs> ชอบมีคนชอบทำตัวเหมือน spy
เอาแล้วมันไปยืน
เกิดอะไรขึ้น ฮะใครไปยืนอะไร เย่โอ้โห
รู้สึกว่าอันนี้มันคนละอย่างกับ กระทะหรือเปล่าทำไมเขาใช้กระทะแล้วมันยิงได้แต่
กับอะไร อะไรหมายถึงอะไร
เออ
แกใช้อะไรอยู่เขางงแล้วอันนี้ไม่ใช่คนนี่คือคนละอย่างกับกระทะแต่ใช้กระทะแล้วยิงได้เหรอ
ปลาหลอกกระทะแล้วมันตีโดนคนมากกว่า
อ่ะจริงเหรอจ๊ะ ปุ๊ทุบ คิดอะไรไม่รู้อยู่ๆเจอ Demoman ก็แบบเย่ชนหัวมันเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยวิ่งไปปะทะมันเลยแล้วกันอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ได้กี่คิดเลยคนนี้เป็น spy ตูดหมึกไม่ต้องหลอกกู ไม่ต้องหลอกกับผมเลยนะครับ นั่นแหละ ใช่เลย ไม่แต้มกันเยอะกว่าเขาต้องมีนี่ นะคนไม่เพิ่มสักทีอ่ะคนน้อยแค่นี้มันเล่นไม่ค่อยได้เท่าไหร่จริง
ก็ไม่รู้คนหายไปไหน
ๆ เขาคงไปทำอะไรที่มีประโยชน์แหละ ส่วนพวกเราก็เล่น นี่ต่อไปอู้ headshot เหรอ อุ้ยมันลอยขึ้นมาแกแต่มาไม่ถึงอ่ะเขาก็ ให้ช่วยไหม อย่ายิงเอ้า ไอ้คนนี้มันจะยิงเขาอะที่เป็น friendly หน่อยๆเฮีย กี่บัตไม่ต้องเลย
<laughs> จุด A นี่มันคืออะไรเนี่ย
มันเล่นอะไรกันเนี่ย
เป็นโซเจอร์
มาเลย พระเจ้าเกเบนช่วย มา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 ไปวิ่งไล่ฆ่าคนต่อฮะเขา
มีอยู่ข้างบนตัวหนึ่ง
ฆ่าทั้งบนทั้งล่างอุ้ยอย่ายิงเพื่อนผมสิครับ
ขึ้นมาตอนไหน
ไม่ทำไมเป็นออกนอกจอเรื่อยๆเลย แกเขาชอบคลิกโดนนอกจอมันได้ไงเขาแบบใส่โปรแกรมล็อกเอาไว้แล้วอะ
โอ้ย sniper เต็มทีมแล้วเปลี่ยนก่อน
งงชิบเป่ง งงชิบเป่ง งงชิบเป่งเลยอะ งงชิบเป่งเลยอะอุตส่าห์แบบหาซอฟต์แวร์มาเพื่อกันคลิกนอกจอและมันก็ยังคลิกอยู่ดี ตัวอะไรไหมตัวนี้อ๋อเลือดตกแป๊บนึงเก็บเลือด เก็บเลือดเก็บเลือดเก็บเลือด แป๊บหนึ่งใจเย็นๆใจเย็นๆมาแล้ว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 อยู่ไหนอยู่ไหนปัญหาอยู่ตรงไหนครับ ปัญหาอยู่ตรงนี้ มีสปุยตุยหมึกมา นี่ทำให้ตายแย่งเลือด ไม่มีใครเข้ามาเลยอะเขาไปกระโดดใส่หัวมันนะ ปล่อยไปตามหัวใจ
โอ้ยตลกอ่ะ
แล้วก็ไว้ให้นานนาน รู้สึกไม่ค่อยมีตัวอะไรมาเท่าไหร่เลยถ้าเล่นดีกูดแล้วแบบแค่ฝ่ายละห้ารู้สึกสงบดี ปล่อยไปตามหัวใจ ตูจะปิดละ อุ้ยแล้วมันเดินเข้ามาได้ไงเนี่ยแล้วทำไมสเกลตัวนี้ยืนเฉยๆมีคำถามมากมายเหลือเกิน
ไม่รู้ โดนคิดติ
บายบาย อย่าคิดที่เข้าหนูนะอย่าคิดที่เข้ากูนะนั่นแหละ อย่าคิดที่เข้ากับผมนะครับ ยังเล่นอะไรอยู่อ่ะ
ไปบีดีกว่า
ยังเล่นอะไรอยู่ Demo ปะเขาอยู่
อืม
B นะ เลือดน้อยอะแกมาฮิวเขาหน่อย
โอ้
เกิดอะไรขึ้นมี Scout มา
มี Demo อยู่ชั้นบนมันผลักบนหัวแกเนี่ย
คือ Scout ตัวนี้มัน โอเคเห็นละโอเคตายละ ไม่ต้องแฮปครับอันนี้มันนี่หว่ามันกินบ้องมา
ใช่
กราฟิกเขามองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แกเขาโดนจองข้างอีกแล้วอ่ะ
เราไปยืนนิ่งทำไม
โคดีอ่ะไม่รู้อ่ะเขาแบบเขาใส่ซอฟต์แวร์เอาไว้เพื่อให้มันป้องกัน สิ่งนี้โดยเฉพาะเจาะจงเลยแต่มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้น
โอ้โหเออพอแกกับอาร์มอร์
เขางง เขางง เอาล่ะมันคงยึดได้แล้วใช่ไหม
โอ้ยโดนลุม
โอเคได้แล้วล่ะ กูจะบ้าตายแล้วคือเขาแบบหลุดต่อหน้า Soldier ตัวเดิมเรื่อยๆตลอดเวลา
ทำไมอ่ะ
มี snipe นั่ง เดิฟอยู่ข้างหน้าเปล่า Soldier ตัวเนี้ย oopsie ใครตาย อย่าไปให้หัวเขาสิครับ
บินขึ้นมาชั้นบน
ใครตายไว้คิด Scout ไม่ใช้ Sandman แล้วรู้สึกตกใจเลยแบบฮะ
เปอร์เซียนเปอร์ชเอเดอร์
Scout นี่มันแบบมันไม่ยอมเข้ามาสักทีอะ โอ้ยกูงง เชี่ย ขอโทษครับแมวกิ้งแมวกลิ้ง
โดนลุมมากข้างใน
โดนแน่เลย บอง <laughs> มีคนเล่นระเบิดโดน <laughs>
ยังมีคนไปยืนอีก ทำไมปิงขึ้นร้อยอีกแล้ว
เย่ลุยเลยเฮ้ย
โอ้
มาจากไหนครับกลับบ้านพี่ไปเลย ทำไมลื่นไหลอย่างนี้ครับเหลืออีกทีเดียวใช่ไหมก็รู้ไม่ต้องวน ไม่ต้องวนทำไมเลือดมึงเยอะอย่างนี้โอเค หนึ่ง เหลือตัวหนึ่งแถวไหนไม่รู้อุ้ยจุด A ดูกำลังสนุกกันนะแกอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมาหลบไปทำไมเขาเล่นด้อมคิดไม่ติด เขาตีไม่ติดอีกแล้ว โอเคเรียบร้อยไปแกวเลือดไปเขากำลังจะแย่งเลือดแกอีกแล้ว วี จะเฮลทำไมมีเขาอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหม
ไม่แคร์หรอก
ทำไมมีเขาอยู่ทั้งคนเหมือนมีสักประมาณหนึ่งคน ราวๆนั้นน่ะ อาจจะครึ่งหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห มีอักบ้าด้วยข้างใน
ไม่เป็นไรน้องนิวมาช่วยแล้ว
เขาเล่น sniper กัน โอ้
โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเต็มไปหมดเลยอะมั่วเต็มไปหมดเลย เฮ้ยทำไมมันไม่ขึ้น damage อีกแล้ว
ไม่รู้
มันไม่ขึ้น damage ให้ดูอ้าวรอเลย แกเขาออกนอกจอเรื่อยๆเลยคือไอ้ตอนที่แบบนั่งเฉยๆแล้วแบบเขาลอง test ดูอย่างเงี้ยว่ามันออกหรือเปล่าแม่งไม่ออกเว้ยแต่คือพอแบบระหว่างเล่นอยู่แม่งออกอะ โคตร
ทำไมอยู่ๆอีกทีถึงมาเล็บหน้าฐานเราได้วะ
ไม่รู้อะ ฮะอาจจะเป็นเพราะเราไม่สามารถสู้เขาได้อ๋อคนน้อยกว่าหนึ่งแล้วก็ไม่น่าเล่น
คงงั้นมั้ง
ลองเล่น demo ดูดีกว่าที่โล่งๆต้องเผชิญเนอร์ ใจเย็นๆเปลี่ยนของอยู่ บูเลเกอร์ตกใจตอนแรกนึกว่าทำไอแลนเดอร์ให้ โอเคมาแล้วตูดแลนเดอร์ ตูดแลนเดอร์มาแล้ว
นี่มันแหลกมากเลย
ไอ้เฮียโดนลุมทุบสามตัว แม่เจ้าโวย คนน้อยฮะ ใครไหนคนไหนที่แหลกมากอะ
ไปโลอีกทีม
โยติน เอาหัวมาโอเคได้แล้วหนึ่งหัวขอบคุณมากแล้วก็จะพยายามไม่ตายคนนี้ spy เปล่า ว้าวนี่มันอะไรเนี่ย แกแม่งเหมือนซูเปอร์ฮีโร่เลยทุกอย่างอะ เรียบร้อยแล้วสามตัว ได้สามหัวแล้วล่ะเลือด220แล้วยึดยึดยึด ยึดยึดกันเถิดนะ ยึดแล้วมันน่าสนุกใครมาจากไหนอู้แม่เจ้าโอ้โห ตื่นเต้นเหลือเกินทำไมไม่โดน damage วะมึง
โอ้ยไอ้นี่แม่งแหลกขนาดไหนถึง
ไม่โดน damage ทีแรกไม่ก็
เฮ้
เขาชอบฟันแล้วไม่ขึ้น damage มันแบบแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะแต่แบบไม่ขึ้น damage งงงจะได้หัวได้ทั้งสามหัวอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวแม่งเยอะใช่ไหมเยอะใช่ไหมเยอะใช่ไหมถามเฉยๆไม่ทำอะไรไม่ได้หรอก นี่มี NG มาด้วย
รู้สึกพอปิง150เราตีใครไม่โดนจริงๆตอนนี้
เดิฟหมอเวนหมอเวนไม่ต้อง เดิฟดาฟสามตัวสองหัว มาดวลไอแลนเดอร์ อ้าว แกแย่งเหยื่อของเขาไป จริงขอบคุณมากเพราะว่าเขากำลังจะตาย
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
อุ้ย สวนทางกัน ไม่มันหนีเฉยเลยอะ
มามามาเร็ว
ทำไมมันมีชาร์จเยอะอะแก ทำไมมันชาร์จได้หลายที ทำไมเขาไม่ขึ้น damage โอเคขึ้นเลยยังเมื่อไหร่มันจะตาย
แกตายแล้วเนี่ย
ไม่แบบเขาฟันแม่งแบบห้าหกทีแล้วอ๋อมันคงเก็บดาวโคตรเหี้ย ไม่อะไรจะได้มี
โอ้ยเบื่อไอ้พวกอักบ้าปัญญาอ่อนนี่
Death from above ไม่มี point block ใช่ไหมเรามาแล้วนะเธอ โดดไปก็ไม่ช่วยอะไรหรอกนะจ๊ะ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเคยจะเข้าอีกแล้ว กูจะบ้าตาย แม่เจ้าน้อย ลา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  ของกล้าอากาศโอ้ไม่ได้เหรอ วี
อะไร
ของก้านี่ของก้า extreme กำลังจะตกแล้วแต่ไม่ตกว้าวตะลึงไหมล่ะ ตะลึงไหมล่ะแกมันด่าเขาว่าเป็น spy อ่ะ
แกเป็น
ไม่เขาเป็น Demoman ที่ใส่หมวกสีน่ารังเกียจที่สุดในโลก เมียว
โดดตัวหนึ่งเลย
หัวเขาเหมือนกะหล่ำปีป่ะ
เหมือน
ใครไม่รู้ย้อมหมวกเขาอะเฮ้ยอะไรวะตะกี้อยู่ๆไม่มีตัวอะไรบินจะมากัดหัวเขา ไปไหนเขามาบีมันชอบไปเอกันเป็นอะไรเนี่ย แล้วเขาเดินมาเอมันก็จะไปบีกันเป็นอะไรเนี่ย
มีขึ้นไอ้นี่มา
เรื่องจริงๆเลย เรื่องจริงๆเลย แม่เจ้าโอ้ยได้โดนเลย
What the
ไม่กล้าสะบัดเมาส์แล้วเนี่ยมันออกไปนอกจออีกแล้วเขางงอ่ะ เกิดอะไรขึ้นกับเมาส์เขา
โอ้ยโดนยิงจากข้างนอก มา
Take my breath away
ข้างหลังอะแบบ sniper ระวัง
เฮียโดนยิง แม่เจ้าทำไมมันมาแล้วมันมากันหมดเลย
No
เอวเขาว่าไม่มีแคปไม่มีบล็อกจุดแล้วมันในเนี่ยเร็วขึ้นแบบมากอะเร็วขึ้นแบบเยอะเลยเป็น10 นาทีเลยอะ เขาได้ Black Box มาด้วยดีไหม
ไม่อะ
เหมือน Xbox อะแต่ยิงจรวดได้ เราก็เล่นเกมไม่ได้
เหรอ
Buffalo Soldier เออเขา get ชื่อไอ้คนอันดับหนึ่งทีมเราแล้ว เพลงมันชื่อ Buffalo Soldier ไงแต่พอเป็นสำเนียงเลเก้แล้วมันร้องว่า Buffalo Soldier อย่างเงี้ย
อือหือ
get ไหม get ไหมเฮ้ยดูดิ สวนทาง ทำมันก็เป็น snipe ที่ยิงไม่โดนให้ดู
อืม
แล้ว snipe ที่ยิงไม่โดนนะไอ้ชิบหายทำไมกูบอกยิงไม่โดนแล้วดันยิงโดน เขางงตัวเองอะแก เขางงตัวเองอะ
ข้างหลังแกอยู่
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ แป๊บหนึ่งใจเย็นใจเย็นทุกคนใจเย็นทุกคนใจเย็น
อาริงาโต
แง่มันเป่าแล้วแก อ๋อมีคน AFK ด้วยทีมเราถึงว่ามันน้อยเลย
โดนลุมมาจุดข้างใน
เอาจริงๆพอมันไม่
มันกันจุดไม่ได้แล้วท่าน
มีบล็อกจุดอะแกเป็นพวกกระโดดแอบเข้าไปได้ปะ
ชนะแล้วนะ
บอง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  บอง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  <laughs> แกเขาพอเขาบอกว่า